ก็โตลง สวัสดีครับ วันนี้เราได้ เห็นละไอ้ไข่ตุ๊กแกให้โชคนะครับ ให้โชคงวดแล้วก็ให้ ให้เก้ากับสามมาแล้วครับงวดแล้วผมผมเห็นสาม หลายคนเขาเห็นเก้าอ่างวดแล้วเขามีเก้าสามมา งวดที่สิบหกทับสิบทับหกสามครับ แนวทางหวยรัฐบาลเลขเด่น ไข่ตุ๊กแกมาให้โชคครับผม ผมเห็นเก้าครับเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าเจ็ดงวดแล้วเก้าสามครับแต่น่าจะมีเก้าตัวผมว่า สาม สามหนึ่ง สามสี่ สามหก สามเก้า หนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า วิ่งสามลองหนึ่งครับ ผมว่าน่าจะมีเก้าสาม เก้าสามกันแล้วมา หนึ่งสามครับเด่นครับหนึ่งสาม งวดแล้วเก้าสามเห็นจะจะอ่าน่าจะมีเก้ามาตัว ผมว่างวดนี้มีเก้าผมว่านะเก้าแต่ผมว่าชอบสาม ลองหนึ่งข้างบนอาจจะมีเก้าครับ ข้างล่างผมว่าน่ามีหนึ่งสามเนี่ยผมก็เลยเขียนวิ่งสามลองหนึ่งไว้ ข้างบนผมว่ามันเก้าแต่มันอาจจะมีนี่ครับ ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับครับสวัสดีครับ